ครับวันนี้ก็มาอยู่ บนพื้นที่ประมาณ
เหมือนจะพูดตรงพุ่มนี้นะ5 ตารางวา
งาน 5 ตารางวานะครับ
ใช่
เดี๋ยว
แล้วได้ที่ด้านข้าง
มาชมพื้นที่กันนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะตัดผ่านนะครับ อันนี้เป็นที่อยู่ในอำเภอเมืองสระบุรีนะครับเดี๋ยวผม พาชมรอบๆก่อนนะครับ คือมันจะมีทางเข้ามานะครับทางนี้ก็เป็นทางสาธารณะครับ มีทางเข้ามา เรื่อยๆ ครับ สำหรับพื้นที่ที่งาน 5 ตารางวาก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีหลักเขตนะครับ อันนี้ก็ มาดูสภาพรอบๆก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็น พื้นที่ ที่เป็นป่านิดนึงครับ สำหรับราคา ก็ อยู่ที่ 1,300,000 นะครับ อันนี้ก็ดูรอบๆก่อนนะครับ อันนี้ก็ ลองให้จินตนาการนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะอยู่ห่างจาก เขาเรียกว่าหน่วยงานราชการทุกอย่างนะครับ ประกันสังคม สถานีตำรวจ หรือห้างสรรพสินค้านะครับก็ใช้เวลาในการเดินทางไม่เกิน 10 ถึง 15 นาทีนะครับถึงนะครับ นี่ก็ เดินเข้ามานะครับ เดี๋ยวพามาดูหลักเขตหน่อยนะครับ ที่ถือว่ากว้างนะครับหนึ่งงานนะครับ ตรงนี้เป็นหลักเขตนะครับก็หน้าลึกก็คือประมาณ30 เมตรนะครับ นี่ครับ สภาพโดยรอบ ครับอันนี้ก็ เป็นสภาพโดยรอบนะครับ สำหรับที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ สวยนะครับเราต้องมาปรับนิดนึงครับ ปรับสภาพพื้นที่กันใหม่นะครับเพื่อที่จะ ทำสิ่งปลูกสร้างนะครับหรือว่าพัฒนานะครับ มันเหมาะกับการ ปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านแล้วก็มันก็ อยู่ใกล้เมืองนะครับ สำหรับโฉนดก็เป็นโฉนด คุดแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรอบนะครับ